สวัสดีครับเกษตรวันหยุดมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาชมทุ่งรวงทองนะครับ ข้าวนะครับเป็น พืชเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ และก็เป็นอาหารหลักของคนไทย มาช้านานนะครับ วันนี้ เมื่อฤดูการเก็บเกี่ยวมาถึงนะครับ เราก็จะมาทำการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ โดย ปัจจุบันนะครับ เรามีเนี่ยครับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนำรถเกี่ยวข้าวมา ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น นะครับข้าวเหนียว นะครับ4 ไร่แล้วก็ข้าวหอมมะลิ นะครับ4 ไร่นะครับ วันนี้เราจะมาดู รถเกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่งปีนี้ข้าวได้รับผลกระทบจากภัยแล้งนะครับ ฝนทิ้งช่วงนะครับได้ นะครับ น้ำบ่อช่วยนะครับน้ำฝนมาช่วงปลายฤดูกาลนะครับ ก็ ทำให้ข้าวมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะครับ มีเต็มเม็ดเต็มรวงบ้างนะครับ แต่ผลผลิตที่ดูก็คือเมื่อเทียบไม่ได้กับปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วได้มากกว่านี้นะครับ อันนี้เราก็จะมาดูว่ารถเกี่ยวข้าวนะครับ KUBOTA นะครับ กำลังเกี่ยวอยู่นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียวนะครับวิ่ง ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนก็คือเราใช้ คนเกี่ยวนะครับ ซึ่งคนเกี่ยวเราเมื่อเทียบกับ ต้นทุนในการผลิตปัจจุบันนะครับ คนเกี่ยวจะมีต้นทุนในการ มีขั้นตอนในการ เกี่ยวมากกว่านะครับ ถ้าใช้คนเกี่ยวคือเราก็ต้องมีเวลาในการตากข้าว ตากข้าวเสร็จเราก็ขน ข้าวไปเพื่อทำการ สีข้าวแล้วก็ขนขึ้นเล้า นะครับ แต่ถ้ารถเกี่ยวนะคือ เกี่ยวเสร็จก็คือเอาข้าวไปตาก แล้วก็ขนเลยนะครับ ซึ่งขั้นตอน การนวดข้าวนะครับก็จะลดลงนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นรถเกี่ยว ข้าวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียวตัวนี้ รถเกี่ยวข้าว จะมีฝูงนกมานะครับ ไม่แน่ใจว่ามีปลาหรือเปล่า รถKUBOTA DC 70G PLUS นะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะมีครับพวกนี้ฟาง นะครับ ฟางแล้วก็จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ ตัวนี้ เกี่ยวได้แป๊บเดียวครับ เพิ่งลงเกี่ยวประมาณ 10 โมงนะครับ รถเพิ่งมาประมาณ นะครับแล้วก็กินข้าวกินปลาเรียบร้อยก็ทำการลงเกี่ยวนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิครับ ที่ใช้ในการเกี่ยว ใช้รถคูโบต้า ก็จะไปถัดไปนะครับ ไปแปลงถัดไป อาจจะหลงเหลือบ้าง ไม่ได้เอาเคียวมาครับอาจจะมีข้าวเหลือบ้างไม่ได้เอาเคียวเกี่ยวข้าวมา ปรับสปีดเต็มที่นะครับ เกี่ยวไวนะครับ เพราะว่า น่าจะมี ลูกค้ารออยู่นะครับ